มันแล้วแป้งได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ดีใจมากเลยนะ ใช้ชุดระเบิดหัวนะครับ ก็ยินดีกับลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับผมนะ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่ลองนะ มันสามเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ย ให้รีบจัดชุดระเบิดหัวไปเลยนะครับอ่าแนะนำทีละตัวนะครับลูกค้า ตัวแรกก่อนเลยนะครับ ลูกค้านะ ปุ๋ยเกรดพรีเมียมจากปุ๋ยไวกิ้งนะครับ สูตร ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ ลูกค้านะโพแทสเซียมซัลเฟตนะครับ ตัวท้ายสูงตัวเนื้อเนี่ยนำเข้าจากเยอรมันเลยนะครับนะ คู่กับตัวนี้ครับลูกค้าเพชรดำพรีเมียมฝาสีทองนะลูกค้านะ เป็นตัวลงหัวนะครับลูกค้าผสมพ่นพร้อมกันฉีดพ่นพร้อมกันไปได้เลยนะครับ ลูกค้านะ รับรองเลยว่ามันเนี่ยหัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงแบบที่ลูกค้าเขารีวิวให้เลยนะครับนะหนึ่งชุดนี้นะครับ ลูกค้าสามารถใช้ได้ประมาณ สิบห้า ไร่นะครับนะ ใครนะครับที่มันเนี่ยสามเดือนขึ้นไปแล้วนะ ต้องรีบจัดโดยด่วนเลยนะครับนะ จะได้เป็นแบบที่ที่เขารีวิวให้นะคะ เดี๋ยวปัดตะกร้าไว้นะครับ กดมาได้เลยนะ